จุดเริ่มต้นของจักรวาลเกิดจากสสารสองชนิด คือสสารและปฏิสสารในปริมาณเกือบเท่าๆกันมาชนกัน เมื่อสสารสองสิ่งนี้มาพบกันมันจะสลายตัวไปในทันที พร้อมกับปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในรูปแบบรังสีแกมมา สสารใดมีมากกว่ากัน สสารนั้นก็ชนะ และหลงเหลือกลายเป็นจักรวาลอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้แท้จริงแล้วมันถูกกระทำให้เกิดความต่างศักย์กันเพื่อประโยชน์ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆตามกระบวนการแห่งการสร้างสรรค์ ปฏิสสารถูกค้นพบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง โดยนักฟิสิกส์ชาวอเมริกาเหนือคาร์ล แอนเดอร์เซน ผู้ศึกษารังสีคอสมิกและสามารถตรวจจับโพซิตรอนได้ซึ่งโพซิตรอนก็คือปฏิปักษ์ของอิเล็กตรอนนั่นเอง ต้องขอบคุณการค้นพบครั้งนี้ของเขา เขาจึงได้รับรางวัลโนเบลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ต่อมาได้มีการค้นพบแอนติโปรตอนในการทดลอง สิ่งนี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยการเปิดตัวดาวเทียมพาเมล่า ซึ่งมีภารกิจศึกษาอนุภาคที่ปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ ต่อจากนั้นมนุษยชาติได้เรียนรู้ที่จะสร้างปฏิสสารอย่างอิสระจากการทดลองหลายครั้งพบว่าการชนกันของสสารและปฏิสสารทำลายสารทั้งสอง และสร้างรังสีแกมมา ผลการทดลองเหล่านี้คาดการณ์โดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ปฏิสสารคือสิ่งที่มีประจุตรงกันข้ามกับสสารทุกอย่าง เช่นประจุบวกในสสารก็จะกลายเป็นประจุลบในปฏิสสารเป็นต้น หากสองสิ่งนี้มาเจอกันมันจะดึงดูดเข้าหากันและชนกันในที่สุด ผลที่ได้คือมันจะหักล้างซึ่งกันและกันจนหมดสิ้นไป แท้จริงแล้วสิ่งที่หลงเหลือจากการชนกันนั้นมีพลังงานมหาศาลหลงเหลืออยู่ ซึ่งทำให้เกิดสภาวะที่เกิดการต่างศักย์ขึ้นภายในโครงสร้างที่เป็นคู่ของมัน ความต่างศักย์นี้เหมือนกับการที่มนุษย์เราผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยการใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้า ซึ่งถูกกระทำให้มีความต่างศักย์มากน้อยตามต้องการ ซึ่งพลังงานไฟฟ้าที่ได้จะถูกนำไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของการผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเอง การสร้างสรรค์เอกภพก็มีเหตุผลเดียวกันนี้ ซึ่งเป็นการเล่นแร่แปรธาตุจากโลกแห่งแก่นสารเพื่อสร้างสรรค์โลกแห่งปรากฏการณ์นี้ขึ้นตามวัตถุประสงค์ของพระผู้สร้างนั่นเอง พลังงานที่ได้จากการชนของปฏิสสารนั้นรุนแรงมาก ปัจจุบันปฏิสสารยังคงมีอยู่ในจักรวาลแต่มันมีน้อยมากๆ ปัจจุบันนี้สามารถสร้างปฏิสสารขึ้นมาได้แล้วในห้องแลบ เวลาที่คุณไปโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจร่างกายด้วยเครื่องสแกน โดยทางโรงพยาบาลจะฉีดคุณด้วยแหล่งของปฏิสสารเพื่อดูการทำงานของอวัยวะภายในจากการชนกันของโพซิตรอนและอิเล็กตรอน ซึ่งโพซิตรอนก็เป็นปฏิสสารของอิเล็กตรอน ปฏิสสารนั้นคือคู่ตรงข้ามของสสาร ซึ่งเชื่อว่าการระเบิดครั้งใหญ่หรือบิ๊กแบงได้ทำให้เกิดสสารและปฏิสสารในปริมาณที่เท่ากัน แต่ทุกวันนี้จักรวาลกลับเต็มไปด้วยสสารจำนวนมาก และแทบไม่มีปฏิสสารเหลือปรากฏอยู่เลย ซึ่งทฤษฎีฟิสิกส์ในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น การศึกษาปฏิสสารนั้นทำได้ยากมาก เพราะการจะทำให้ปฏิสสารเกิดขึ้นและจับยึดหน่วงไว้ครู่หนึ่งนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เนื่องจากปฏิสสารจะสลายตัวไปเมื่อสัมผัสและมีปฏิกิริยากับสสารนั่นเอง อย่างไรก็ตามหน่วยการทดลองอัลฟาของเซิร์นสามารถศึกษาคุณสมบัติของปฏิสสารไฮโดรเจนได้แล้ว โดยวิธีการที่ค้นพบใหม่ ซึ่งนับว่าเป็นความก้าวหน้าครั้งยิ่งใหญ่ของวงการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นักวิจัยของหน่วยทดลองอัลฟาระบุว่าหลักการสำคัญของการศึกษาปฏิสสารคือมุ่งพิสูจน์ว่ามันมีคุณสมบัติที่สอดคล้องกับทฤษฎีแบบจำลองมาตรฐานทางฟิสิกส์หรือไม่ซึ่งตามทฤษฎีนี้ปฏิสสารจะต้องมีคุณสมบัติเหมือนกันกับสสารในทุกด้าน หากพบความแตกต่างเพียงเล็กน้อยแม้หนึ่งส่วนในพันล้านล้านส่วน ก็เท่ากับว่าทฤษฎีความรู้พื้นฐานดั้งเดิมดังกล่าวนั้นไม่ถูกต้อง จากการทดลองฉายแสงเลเซอร์ไปยังคู่สสารและปฏิสสารของไฮโดรเจน โดยเปรียบเทียบปฏิกิริยาตอบสนองของทั้งสองต่อแสงเลเซอร์สีเดียวกันในแต่ละครั้งพบว่าสสารและปฏิสสารของไฮโดรเจนมีคุณสมบัติในการตอบสนองต่อแสงเลเซอร์เหมือนกัน ซึ่งยืนยันว่าปฏิสสารที่ศึกษามีพฤติกรรมสอดคล้องกับที่ทฤษฎีแบบจำลองมาตรฐานได้ทำนายไว้ ในด้านการแพทย์การใช้ปฏิสสารหลักคือการตรวจเอ็กซเรย์ด้วยรังสีโพซิตรอน รังสีแกมมา ซึ่งเป็นผลมาจากการทำลายล้างของสสารและปฏิสสาร ใช้ในการตรวจหาเนื้องอกมะเร็งในร่างกาย ปฏิสสารยังใช้ในการรักษามะเร็งอีกด้วย ขณะนี้การวิจัยกำลังดำเนินการเกี่ยวกับการใช้แอนติโปรตอนเพื่อทำลายเนื้อเยื่อมะเร็งอย่างสมบูรณ์ การผลิตปฏิสสารโดยใช้เครื่องเร่งอนุภาคต้องใช้ต้นทุนพลังงานจำนวนมาก นอกจากนี้ปฏิสสารยังเก็บได้ยาก เนื่องจากมันจะทำลายตัวเองเมื่อสัมผัสกับสารธรรมดา ดังนั้นพวกเขาจึงเก็บไว้ในสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูง ซึ่งต้องใช้พลังงานสูงในการสร้างและบำรุงรักษา เราสามารถสรุปได้ว่าปฏิสสารเป็นสารที่แพงที่สุดในโลก หนึ่งกรัมของมันจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขั้นของการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ การสร้างปฏิสสารเทียมเป็นวิธีที่ไม่ได้ผลและมีค่าใช้จ่ายสูง ในมุมมองนี้นักวิทยาศาสตร์จากนาซาวางแผนจะรวบรวมปฏิสสารด้วยสนามแม่เหล็กในแถบแวนอัลเลนของโลก เข็มขัดนี้ตั้งอยู่ที่ระดับความสูงหลายร้อยกิโลเมตรเหนือพื้นผิวโลกของเรา และมีความหนาหลายพันกิโลเมตร พื้นที่บริเวณนี้มีแอนติโปรตอนจำนวนมาก ซึ่งเกิดขึ้นจากปฏิกิริยาของอนุภาคมวลฐานที่เกิดจากการชนกันของรังสีคอสมิกในชั้นบนของชั้นบรรยากาศโลก ปริมาณของสสารธรรมดามีน้อย ดังนั้นแอนติโปรตอนจึงสามารถอยู่ในนั้นได้นาน แหล่งที่มาของปฏิสสารอีกแหล่งหนึ่งคือแถบการแผ่รังสีที่คล้ายกับรอบๆดาวเคราะห์ยักษ์ของระบบสุริยะ ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวเนปจูน และดาวยูเรนัส นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจเป็นพิเศษกับดาวเสาร์ ซึ่งในความเห็นของพวกเขาควรผลิตแอนติโปรตอนจำนวนมาก ซึ่งเป็นผลมาจากการทำงานร่วมกันของอนุภาคคอสมิกที่มีประจุกับวงแหวนน้ำแข็งของดาวเคราะห์ หากใครที่เคยชมซีรีส์ Star Trek หรือภาพยนตร์เรื่อง Star Trek นั้น ก็อาจจะคุ้นเคยกับยาน Enterprise ซึ่งใช้เทคโนโลยีที่น่าทึ่งที่เรียกว่า Warp Drive เป็นแหล่งพลังงานที่ซับซ้อนซึ่งมีปฏิสสารอยู่ภายใน ปฏิสสารที่คาดว่าจะสร้างพลังงานทั้งหมดที่ลูกเรือของยานจำเป็นต้องใช้ในการบิดงอรอบกาแล็กซี่และออกผจญภัยในห้วงอวกาศ อย่างไรก็ตามผู้คนส่วนมากมักจะสงสัยว่าแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปฏิสสารสามารถใช้เพื่อขับเคลื่อนยานอวกาศระหว่างดวงดาวได้จริงหรือไม่ ซึ่งคำตอบทางวิทยาศาสตร์ก็ฟังดูค่อนข้างเป็นไปได้ แต่ก็มีอุปสรรคบางอย่างขวางกั้นในการทำให้แหล่งพลังงานแห่งความฝันกลายเป็นความจริงที่ใช้งานได้ ปฏิสสารเพียงหยิบมือเดียวสามารถผลิตพลังงานได้จำนวนมาก สิ่งนี้จึงเป็นเชื้อเพลิงยอดนิยมสำหรับยานยนต์ในนิยายวิทยาศาสตร์แห่งอนาคต พลังงานของปฏิสสารหนึ่งมิลลิกรัมก็เพียงพอสำหรับการบินไปยังดาวอังคารได้อย่างสบาย เมื่อเราพูดถึงความสามารถของปฏิสสารที่สามารถทำอะไรได้บ้าง เราก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมเราไม่ใช้แหล่งพลังงานนี้ ปฏิสสารหนึ่งกรัมสามารถทำให้เกิดการระเบิดขนาดเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์ได้เลยทีเดียว แต่เรายังไม่สามารถผลิตปฏิสสารที่มีจำนวนมากขนาดนั้นได้ เมื่อคำนึงถึงค่าใช้จ่ายในการผลิตปฏิสสาร เราจะได้รับกลับมาเพียงหนึ่งในสิบของพันล้านของพลังงานที่ลงทุนไป หากนักวิทยาศาสตร์สามารถรวบรวมปฏิสสารทั้งหมดที่เราเคยผลิตที่เซิร์นและทำลายล้างด้วยสสาร ก็จะมีพลังงานเพียงพอที่จะเปิดหลอดไฟเพียงหลอดเดียวในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น ยังไม่มีเทคโนโลยีสำหรับการผลิตจำนวนมากหรือการรวบรวมปฏิสสารในปริมาณที่จำเป็นสำหรับการใช้งานดังกล่าว อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์กำลังทำงานเพื่อเลียนแบบการเคลื่อนไหวและการจัดเก็บปฏิสสารนี้ วันหนึ่งถ้าเราพบวิธีที่จะผลิตปฏิสสารจำนวนมาก งานวิจัยชิ้นนี้อาจช่วยให้การเดินทางระหว่างดวงดาวเป็นจริงได้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว